คืนโลกสวยสู่สังคมกับปตท.สผ.คุณผู้ชมครับ ประเทศออสเตรเลียถือได้ว่าเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีรูปร่างคล้ายมงกุฎตั้งอยู่ในทวีปออสเตรเลีย ซึ่งเป็นทวีปที่มีขนาดเล็กที่สุด ลักษณะภูมิประเทศ65%เป็นที่ราบสูง และตั้งอยู่ทางทิศตะวันตก พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นทะเลทรายที่แห้งแล้งและทุรกันดารและมีขนาดทะเลทรายรวมกันใหญ่เป็นอันดับ2ของโลก รองจากทะเลทรายซาฮาราในทวีปแอฟริกา มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดคือการเลี้ยงสัตว์ คือ โค และแกะ เป็นประเทศที่เลี้ยงแกะและเป็นผู้ส่งออกขนแกะมากที่สุดในโลก นอกจากนั้นยังเป็นประเทศที่ส่งออกถ่านหินอันดับหนึ่งของโลก อีกทั้งยังมีแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติเป็นจำนวนมาก ปตท.สผ.จึงได้ตัดสินใจเข้าไปลงทุน และได้ส่งคุณภาสกร สุวรรณรุจิ หนึ่งในนักบุกเบิกพลังงานรุ่นใหม่ไฟแรง เข้าไปทำหน้าที่เพื่อนำพลังงานมาให้คนไทยได้ใช้ประโยชน์ จะเป็นอย่างไรเราไปฟังกันเลยครับ
พี่เป็นนักธรณีฟิสิกส์นะครับ พูดง่ายๆคือพี่มีหน้าที่หาว่าแหล่งน้ำมันอยู่ที่บริเวณใดนะครับ แล้วก็เจาะหามันว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่บริษัทปตท.สผ.ให้โอกาสพนักงานในการไปหาประสบการณ์ แล้วก็ได้ไปทำงานในต่างประเทศนะครับ เรากำลังจะขึ้นแหล่งผลิตน้ำมันมอนทราได้ภายในกลางปีหน้าที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ ฝรั่งเขาเชื่อมั่นในศักยภาพของพนักงานของเรานะครับ เพราะว่าเราสามารถไปเป็นโอเปอเรเตอร์ในพื้นที่ของประเทศออสเตรเลียได้ เวลาเรามีอุปสรรคเราก็แก้ปัญหาได้ นักบุกเบิกพลังงานที่ดีนะครับ จะต้องมีมุมมองที่แตกต่าง ชอบความท้าทายนะครับ แล้วก็ชอบความเสี่ยงเล็กๆนะครับ จะช่วยทำให้เราเห็นอะไรใหม่ๆ ที่คนอื่นเขาไม่เคยเห็นนะครับ ปัจจุบันนะครับปตท.สผ.เนี่ยกำลังเดินก้าวไปข้างหน้านะครับ เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนในปี 2020 นะครับ เราจะเป็นผู้ที่ผลิตน้ำมันประมาณ 900,000 บาร์เรลต่อวันนะครับที่เราต้องไปแสวงหาพลังงานในต่างประเทศนะครับ ไม่ใช่เพื่อใครที่ไหนนะครับ ก็เพื่อคนไทยของเราเองเนี่ยแหละครับ
25 ปี ปตท.สผ.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม นักบุกเบิกแหล่งพลังงานระดับโลกของไทย